ภาพรวมผลประกอบการก็จริงๆแล้วเราโตทุกปี จริงๆก็ปีที่ผ่านมาปี หกสาม ก็ถือว่าเป็นกำไรที่ผมเรียกว่า New High อีกปีหนึ่งนะครับแต่มันอาจจะไม่โตเหมือนช่วงแรกๆแต่ก็ยังโตนะครับก็ปีที่แล้วก็จบไปที่ ห้าร้อยแปดสิบสี่ ล้าน นะครับในส่วนของตัวเลขปีนี้เรามองว่าเราคงยังโตอยู่ นะครับแต่อาจจะไม่ได้โตแบบเหมือนเมื่อก่อนที่ผ่านมานะครับก็ต้องบอกว่า สองสามปีที่ผ่านมาเนี่ยเราปรับตัวค่อนข้างเยอะ นะครับที่ผ่านมาเราเหมือนเราจะโตจากที่ธุรกิจหลักเราคือธุรกิจรับเติมเงินมือถือนะครับ สองสาม ปีที่ผ่านมาเราเรามีเรื่องของ การเพิ่มช่องทางต่างๆของธนาคารของตัวแอปพลิเคชันต่างๆหรือเทคโนโลยีต่างๆนะครับเราปรับตัวตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้วนะครับจากเดิมเราพึ่งพิงเป็นตัวแทนเติมเงินมือถืออย่างเดียว นะครับเราก็มาพึ่งพิงแล้วก็เขาเรียกว่าเปิดตัวแทนเพิ่มเป็นเรื่องของตัวแทนธนาคารหรือที่เรียกกันว่า banking agent นะครับโดยสิ้นปีที่ผ่านมาเราเรามีแบงค์ถึงหกแบงค์ ต้องเรียกได้ว่ามากที่สุดในตลาดในตอนนี้นะครับเราเริ่มด้วยธุรกรรมตอนนี้แค่ฝากเงินเฉยๆฝากเงินเข้าบัญชีนะครับปีนี้เราจะเห็นว่าเราเราจะทำธุรกรรมเพิ่มเติมนอกจากฝากเงินเข้าบัญชีก็จะมีถอนเงินและเปิดบัญชีต้องบอกว่ารายได้ปีที่ผ่านมาเราทรงๆนะครับแทบไม่โตหรือลดลงเล็กน้อยนะครับเรามองว่าตัวต้องบอกว่าธุรกิจเติมเงินมือถือเราเนี่ยปีที่ที่ผ่านมาเราทรงมาทั้งปีเลย นะครับโดนผลกระทบน่าจะเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลัก เรื่องของรายได้ของลูกค้าพวกเกษตรกรที่เป็นลูกค้าหลักของเราเป็นหลัก นะครับเลยส่งผลให้ปีที่ผ่านมาตัว รายได้หลักของเราเนี่ยลดลงประมาณดิจิตเดียว นะครับแต่เรามองว่าในส่วนของตัวปีนี้เรามองว่ามันจะโตขึ้นมานะครับจากที่ว่าเรามีการเพิ่มหลายๆธุรกิจเพิ่มเข้าไป นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Financial Service ที่เราเรียกกันว่าตัวแทนธนาคารหรือ Banking Agent ประกอบกับว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยเราได้ไลเซนส์ในเรื่องของการให้บริการสินเชื่อเข้ามานะครับปีนี้เราก็จะมีการปล่อยสินเชื่อนะครับเต็มปี นะครับเราก็มองว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เพิ่มในส่วนของธุรกิจใหม่ที่เพิ่มเข้ามาจากเดิมที่เราอิงเติมเงินมือถือนะครับพอเรามาทำเรื่องของในส่วนของ Financial Service ครบวงจรขึ้นนะครับเราก็มองว่าเอ้ยเรามีฐานลูกค้าของเราที่เป็นลูกค้าประจำเราอยู่เยอะ นะครับจริงๆเราลูกค้าเรามีอยู่สองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเราเรียกว่าเป็นตัวแทนเราหรือเครือข่ายเราซึ่งมีแสนกว่ารายถ้ามองภาพก็คือมีโชห่วยแสนกว่าล้านค้าอยู่ในมือ กับสองคือลูกค้าที่มาเติมเงินหน้าตู้เราประจำ นะครับเรามีอยู่ประมาณสักยี่สิบเอ็ดล้าน เบอร์หรือคน นะครับในส่วนของปีแรกเรามองว่าเราคงให้บริการสินเชื่อในกลุ่มที่เป็น partner เราก่อน ที่เรียกว่าเครือข่ายตัวแทนที่มีแสนกว่าราย นะครับคิดเร็วๆก็ เราตั้งเป้าไว้ที่ประมาณสัก ห้าร้อยถึงแปดร้อย ล้าน ในกลุ่มที่ปล่อยก็คือกลุ่มนี้ นะครับเรามองว่ากลุ่มนี้คือทำธุรกิจกับเรา นะครับรายได้ก็อยู่กับเรา นะครับแล้วก็รู้จักกันมานานนะครับเราเรามองว่าเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงค่อนข้างน้อยมาก นะครับเริ่มต้นปีนี้สัก ห้าร้อยถึงแปดร้อย ล้านนะครับเพราะว่าในส่วนของ license ที่เราได้จากธนาคารแห่งประเทศไทยจริงๆก็เรายังมีเรื่องของจำนำทะเบียน แล้วก็เรื่องของตัว Nano Finance ที่ที่ที่เรายังไม่ได้ทำนะครับเชื่อว่าเดี๋ยวปีที่สองปีที่สามก็จะเห็นเรามีมีสินเชื่อในส่วนของหลักทรัพย์ค้ำประกัน ผมมองว่าปีนี้จะเป็นปีผมเรียกว่าเป็นปีที่ตัดกันระหว่างธุรกิจหลักและธุรกิจใหม่นะครับผลจะเห็นมาผลที่ออกมาจะเห็นว่ารายได้ในปีนี้เราจะเริ่มโตกลับไปโตเหมือนเดิม นะครับแน่นอนในส่วนของ bottom line ที่เป็นเรื่องของกำไรผมว่าทุกๆปีเรา new high มาโดยตลอดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่เราน่าจะทำทำได้นะครับจริงๆแล้วเราเราลงทุนไปเมื่อหลายปีที่ผ่านมานะครับถ้าดูในงบการเงินเราลงทุนปีละพันล้านกับตัวที่เป็นตู้จริงๆตู้เราเหมือนกับคอมพิวเตอร์ดีๆนี่เอง จริงๆตอนนี้เราวางคอมพิวเตอร์ไว้แสนกว่าแสนกว่าเครื่องไว้ทั่วประเทศแล้วนะครับสิ่งที่เราจะพัฒนาดันต่อก็คือเรื่องของซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันจริงๆซอฟต์แวร์แอปพลิเคชันไม่ได้ไม่ได้ลงทุนเรื่องของเม็ดเงินที่มากนะครับจริงๆถ้าดูใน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 งบเนี่ยเราตั้งแผนว่าลงทุนแค่ร้อยสองร้อยล้านเองเราแค่ทำเรื่องของซอฟต์แวร์ ในการเพิ่มบริการใหม่ๆเข้าไป ในส่วนของฮาร์ดแวร์จริงๆเราเราแทบไม่ได้เพิ่มเลย นะครับแล้วทุกๆปีหลังจากนี้ไปจริงๆตอนที่เราลงเป็น ตัว asset ไว้เนี่ยเรามองว่ามันใช้งานได้แค่แปดปี แต่จริงๆแล้วตอนนี้ผมว่า แทบจะประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่อายุงานมันมากกว่าแปดปีไปละ หลังจากนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องว่าตู้มันทำงานโดยที่มันไม่มีค่าเสื่อม นะครับอันนี้ก็จะมองเหมือนกับอนาคตเราเรามีค่าใช้จ่ายลดลงให้เห็นต่อเนื่องไปอีกหลายๆปีถ้าแยกองค์ประกอบออกมาเนี่ย เรามีลูกค้าประจำก็คือ ใช้อยู่ประมาณสักยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดล้านเบอร์นะครับที่มาใช้งานประจำส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเติมเงินมือถือเป็นหลัก นะครับแล้วก็เราเริ่มต้นจากการทำตัวเป็น banking agent เมื่อสองปีที่แล้ว ปัจจุบันเนี่ยผมเชื่อว่ามีลูกค้าที่ทำธุรกรรมทางการเงินที่เป็น banking agent ผมว่าเกือบเกือบล้านเบอร์ละ นะครับซึ่งตรงนี้จะเป็นตัวที่โตค่อนข้างค่อนข้างเร็ว นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเรามีเรื่องของการทำผมเรียกว่าเป็น vending machine นะครับอันนี้จะเป็นตัวเรามองว่าอันนี้จะเป็นตัว disrupt คนแทน นะฮะก็คือใช้เครื่องขายของแทนคน นะครับผมมองว่าอันนี้ลูกค้าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับปัจจุบันตอนนี้ก็มีเกือบ สี่พัน ตู้ละ ถ้ามองเป็นยอดขายก็เดือนหนึ่งสองล้านกว่ารายการละ นะครับซึ่งอันนี้มันเติบโตเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็มีการเพิ่มให้มันขายของได้มากขึ้น จากเดิมเรามองว่าแค่ขายน้ำนะครับขายน้ำที่เป็นขวดเป็นกระป๋อง นะครับปัจจุบันก็ขายอาหารขายขนมและล่าสุดเราทำเป็นตู้ขายกาแฟสด นะครับเดี๋ยวก็จะมีที่เป็นตู้ขายสินค้าอัตโนมัติเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมว่าอันนี้จะเป็นเทรนด์ในอนาคต ที่คนเริ่มจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าไม่ค่อยไปไหนไกลแล้วต้องการซื้อของทันทีนะครับอันนี้ก็จะตอบโจทย์ ซึ่งลูกค้าในกลุ่มนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆคือผมมองว่าในส่วนของธุรกิจหลักเรื่องของการเติมเงินมือถือการรับชำระเงินต่างๆเนี่ยผมว่ามันก็ยังประคองตัว นะครับ วิธีการเราคือจากเดิมเราเติมเงินอย่างเดียวลูกค้าหนึ่งคนเติมเงินอย่างเดียวแล้วก็มาให้ใช้บริการ หลายๆอย่างนะครับมาเติมเงินเติมเกมจ่ายบิลเติมนู่นเติมนี่คือรายได้ต่อหัวมันเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องของการประคองธุรกิจหลักให้อยู่กับเราอยู่ผมมองว่าคนที่มีรายได้น้อย นะครับแล้วก็มีรายได้เรื่องของเกษตรกรรมชาวนาชาวสวนพวกนี้ผมว่ายังมีเยอะอยู่ในประเทศไทย นะครับตรงนี้ไม่ได้หายไป นะครับประกอบกับเราก็พยายามจะหาธุรกิจใหม่ๆที่สัมพันธ์กับคนอีกกลุ่มหนึ่งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแทนธนาคารไม่ว่าเรื่องของการปล่อยสินเชื่อไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตู้ขายของอัตโนมัติเรามองว่านี่ก็จะเป็นส่วนเสริมลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง ผมมองว่ามันมีรายได้หลายทาง นะครับมันก็ไม่ว่าจะ disrupt ไม่ disrupt เนี่ยผมมองว่ามันก็บริหารตรงนี้ไป จริงๆเรามีการประกาศซื้อหุ้นคืนครั้งที่สอง จริงๆเมื่อปีประมาณสักสองปีที่แล้วปีปีกว่าๆสองปีเรามีการซื้อหุ้นคืนไปล็อตหนึ่งแล้วประมาณยี่สิบล้านหุ้นหรือประมาณสัก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ล่าสุดเดือนธันวาแล้วก็ประกาศซื้อหุ้นคืนล็อตที่สอง ทีนี้เอาเยอะหน่อยประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆประมาณสักสี่สิบห้าล้านหุ้น นะครับตอนนี้ก็อยู่ใน period ของการซื้อหุ้นคืนอยู่ประมาณหกเดือน ก็ซื้ออยู่ตอนนี้ผมว่าประมาณสัก หกเจ็ด ล้านหุ้นละ นะครับก็ก็เราถือว่ามันก็ราคามันลงมาค่อนข้างเยอะต้องบอกที่ผ่านมาที่ผ่านมาเราเป็น growth stock นะครับราคาหุ้นเรา ขึ้นเร็วมากนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆรายได้และกำไรเราโตมาโดยตลอดแล้วก็การจ่ายเงินปันผลเรานี่แทบจะ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาโดยตลอดปันผลต่อหุ้นนะครับคือถ้าเทียบแล้วประมาณ แปดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธิ ถึงแม้เราจะประกาศตามเอกสารว่าไม่ไม่ต่ำกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็จ่าย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอด นะครับก็ ที่ผ่านมาถือว่าเป็นหุ้น Growth Stock ต้องบอกว่า สองสาม ปีนี้เองที่ รายได้กับกำไรเราโตไม่เยอะเหมือนที่ผ่านมาโตน้อยนะครับเลยถูกปรับสภาพเป็นหุ้น dividend ไป นะครับถ้าดูย้อนหลังเนี่ย ยิวเราแทบจะเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแล้วเราก็จ่ายปันผล ทุกปีเลยปีละสองรอบนะครับโดยล่าสุดเนี่ยครึ่งปีหลังครึ่งปีแรกเราจ่ายสามสิบสองตังค์ครึ่งปีหลังเราจ่ายสามสิบสี่ตังค์เท่ากับทั้งปีเราจ่ายหกสิบหกตังค์ในระดับราคาปัจจุบันหกบาทกว่าผมมองว่าเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่า ค่อนข้าง ตอบแทนผู้ถือหุ้นได้อย่าง มั่นคงนะครับ